บินลงโอซาก้าครั้งแรกโดนตม.ตรวจฉ่ำมาก こんにちはค่ะปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมา
แก
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นนี่ฉันบินเป็น10รอบแล้วนะไม่เคยโดนตม.ตรวจเลยแม้แต่ครั้งเดียว
และ
เอาตรงๆนะ
เอา
ฉันแอบตกใจอยู่เหมือนกันนะที่เขาเรียกฉันไปตรวจ แต่ก็มั่นใจในตัวเองประมาณนึงแหละ
แต่
เพราะว่าเราไม่ได้พกอะไรที่มันผิดกฎหมายมานึกสภาพตัวเองแล้วมันดูไม่ได้จริงๆหรอถึงก็ต้องเรียกฉันไปตรวจเนี้ยสิ่งที่คุณพี่ตม.ถามเลยคือคุณได้พกพี่กันมาไหมในกระเป๋าใบนี้มีสารเสพติดหรืออาวุธพกมาด้วยหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้พกอะไรมาทั้งนั้นแหละถ้าจะต้องตกใจที่โดนค้นกระเป๋าตกใจตรงที่ไม่ได้เก็บชุดชั้นในไว้ดีๆ
แอบ สิ่ง คุณ ใน โอ้ ค่ะ ก็ เปิด
กระเป๋ามาปุ๊บน้องก็นอนแผ่ให้ดูเลยจ้ะไม่รู้ว่าจะตกใจกับอะไรก่อนเลยคุณพี่ตม.ถึงก็อดยิ้มไม่ได้โอ้ยตรวจรอบไหนไม่ตรวจตรวจรอบที่ไม่ได้จัดกระเป๋าดีๆเดินเขินออกมาเลยสิเดินทางกลับมาถึงบ้านก็ไม่รีรอเลยเพราะว่าหิวมากไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนบินตี
ไม่ ตอนเนี้ย มา ก็ จ้ะ ค่ะ บิน
1ของประเทศไทยมาถึงประเทศญี่ปุ่นประมาณ9โมงเช้าไกลกว่าฟุกุโอกะประมาณ1ชั่วโมงมาถึงสนามบินคันไซโอซาก้าก็งมทางกลับบ้านเลยสิคะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าต้องไปทางไหนนี่ขอรีวิวการเดินทางจากคันไซโอซาก้าเลยนะใครบินมาครั้งแรกเหมือนกันลงจากสนามบินเดินออกมาข้างนอกแล้วเดินมาเข้าแถวรอขึ้นรถบัสของสนามบินรถบัสจะพาเราไปส่งที่สถานีรถไฟที่เขาเรียกว่า
บิน มา เพราะ อันนี้ เพื่อ ลง เดิน รถค่ะ หรือ
Terminal 1 มาถึงสถานีรถไฟแล้วก็เดินไปซื้อตั๋วที่จุดซื้อตั๋วได้เลยของปันขึ้นของ
เมื่อ ก็ ของ
JR ซื้อตั๋วก็ไม่เป็นหรอกแต่ให้เจ้าหน้าที่ช่วยซื้อให้เขาไปเลยว่าซื้อไม่เป็นจบๆไปเขาก็จะได้ทำเราแค่แจ้งบอกเขาไปว่าเราจะไปที่ไหนบ้างแล้วก็ไปถึงไหนบ้างระบุที่นั่งหรือไม่ระบุที่นั่งแค่นั้นแล้วก็จ่ายตังค์เป็นอันจบปิ๊งพนักงานก็คือแนะนำดีมากๆแม้ว่าจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็พอเข้าใจอยู่เสร็จแล้วก็งมทางกลับบ้านเลยจ้ะถามเจ้าหน้าที่ทุกสถานีเพื่อความชัวร์สุดท้ายก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยมันไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์เราหรอกเธอชอบอะไรแบบนี้มากๆกับการออกไปใช้ชีวิตได้รับความช่วยเหลือบ้างได้รับสายตาที่เหยียดๆบ้างสนุกดีถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอยู่ไทยไม่ได้คิดอยากจะกินอาหารไทยอะไรใดๆเลยมาถึงญี่ปุ่นวันแรกเท่านั้นแหละอยากกินอาหารไทยแล้วค่ะคุณนี้ไม่พลาดที่จะพกมาด้วยจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือคู่บุญของฉันเลอรสที่จริงใจตั้งน้ำให้เดือดประมาณ350
เขาบอก ให้ ระบุ เสร็จ พนัก แมว เสร็จ ถาม สุด ไทย ชอบ ได้ ก็ ตอน กลับ รอบ เลย ตั้ง
มล.
เท
เทผงกะทิน้ำซอสก็พริกน้ำปรุงลงไปตอนน้ำเดือดเลยจ้ะเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราอยากใส่ลงไปเลย
แล้ว เสร็จ ตาม
ด้วยผักต่างๆที่เราชื่นชอบพวกนี้อีฉันปลูกเองนะจ๊ะได้กินแล้วทุกอย่างเริ่มสุกก็ใส่เส้นลงไปเลยนับ 1 ถึง
ผัก พอทุก จ้ะ
20 ปิดแก๊สเทลงถ้วยได้หน้าตาของน้องก็จะออกมาประมาณนี้โอ้ยเธอซดน้ำแล้วแบบชื่นใจสุดๆแทบจะไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเลยอะทางมาเหนื่อยๆได้กินอะไรแบบนี้ก็หายเหนื่อยอยู่เด้อมาถึงบ้านประมาณบ่าย
เลย โอ้ย แทบ เดิน กลับ
2มั้งถ้าจำไม่ผิดจากฉันกินอีถ้วยนี้หมดฉันก็สลบไปยาวนานจนถึงเช้าจำได้ว่านอนไปราวๆ18
หลัง จำ
ชั่วโมงพอป้าป่าปลุกให้ไปทำงานก็ไม่อยากจะตื่นนะเธอเดินทางแต่ละครั้งใช้พลังงานชีวิตเยอะมากแล้วต้องมาทำงานต่ออีก3วันติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
แต่ เดิน แล้ว ฝาก